ตลอดระยะเวลา หนึ่งร้อยสิบสี่ ปี ดอร์ทมุนด์คือทีมที่เป็นรองแค่บาเยิร์นมิวนิกเท่านั้นในบุนเดสลีกา แต่เกียรติประวัติระดับยุโรปพวกเขากลับได้สัมผัสถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ซึ่งมันเกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ในยุคที่เสือเหลืองอยู่ในมือของท่านนายพลออตมาฮิตเฟล ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ ประวัติศาสตร์ที่ต้องสร้าง เสือเหลืองแชมป์ยุโรปปี เก้าเจ็ดย้อนกลับไปก่อนจะเข้ายุค เก้าสิบ ดอร์ทมุนด์ไม่ใช่ทีมที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ครับ ยุคนั้นทีมที่เป็นแชมป์รองจากบาเยิร์นมิวนิกคือเนิร์นแบร์กบันทึกเกียรติประวัติไว้ที่ เก้า สมัย ซึ่งปัจจุบันก็ยังไม่ถูกใครแซงมาเป็นอันดับที่ สอง เหมือนกัน ก่อนเข้าสู่ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เสือเหลืองเพิ่งจะเป็นแชมป์ลีกเยอรมันดั้งเดิม ก่อนจะรวมลีกแค่ สาม สมัยเท่านั้น อย่าว่าแต่แชมป์ยุโรปเลย แค่แชมป์ในประเทศยังยากไปด้วยซ้ำ นั่นเพราะว่าเสือใต้คือทีมที่ครองความยิ่งใหญ่อยู่เสมอมา ช่วงนั้นดอร์ทมุนด์วนเวียนอยู่แถวกลางตารางเป็นส่วนใหญ่ครับ ฤดูกาลไหนดีหน่อยก็ขึ้นมาจบอันดับที่บนๆ ไปเล่นถ้วยยุโรปถ้วยรองได้อยู่บ้าง ถ้าไม่นับแชมป์เดเบโพคาวในปี แปดเก้า แชมป์เมเจอร์สุดท้ายของดอร์ทมุนด์คือคัพวินเนอร์คัพเมื่อปี หกหก นู่นครับ นับที่ช่วงนั้นก็เกือบ สามสิบ ปีแล้ว พวกเขาพยายามควานหาคนที่จะพาทีมประสบความสำเร็จอยู่เสมอมา จนกระทั่งพวกเขาได้พบกับเฮดโค้ชหนุ่มวัย สี่สิบ เศษๆที่สวิตเซอร์แลนด์ สมัยเป็นนักเตะเขาไม่ใช่นักเตะชื่อดังเท่าไหร่ แม้จะเป็นคนเยอรมันก็เล่นทีมชุดใหญ่ครั้งแรกกับบาเซลในสวิตได้เล่นกับสตุตการ์ดอยู่พักหนึ่งก็ย้ายกลับมาสวิตอีกกับลูกาโนและลูเซนตอนแขวนสตั๊ดก็คุมแค่ทีมในสวิตตอนที่ดอร์ทมุนด์สนใจเขาเขาคุมทีมกราสฮอปเปอร์ซูริกโดยที่เขาเพิ่งพาทีมคว้าแชมป์ลีกสวิสสองสมัยซ้อนมาหมาดๆชายคนนั้นคือออตมาฮิตเฟลเขาเป็นกุนซือหนุ่มไฟแรงประสบการณ์ในลีกใหญ่ยังไม่มีเรียกว่าแทบจะ no name ก็ได้แต่ก็พอมองออกว่ามีศักยภาพอยู่ซึ่งก็อาจจะเหมาะกับทีมก็ได้เพราะซีซั่นก่อนก็เพิ่งจบกลางตารางเท่านั้นฮิตเฟลเข้ามาคุมดอร์ทมุนด์ในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง แทนที่ฮอสคอปเคที่พาทีมคว้าแชมป์บอลถ้วยมาได้ในปี แปดเก้า เขานำเอาความแตกต่างเข้ามาโดยการทำทีมที่เข้มงวดมากโดยระเบียบวินัยดุดันเหมือนกับฉายา Der General หรือว่าท่านนายพลฤดูกาลแรกของฮอตเฟลนะครับเขาดึงกองหน้าชาวสวิตสุด no name คนหนึ่งมาจากเออร์ดิงเกนในลีกรองด้วยค่าตัว หนึ่งจุดสามห้า ล้านยูโรเท่านั้นเขาชื่อว่าสเตฟานชาปุยซาโดยที่ฮิตเฟลนะครับประทับใจเขาตอนเป็นดาวรุ่งสมัยที่เล่นให้กับโลซานในลีกสวิตซึ่งนั่นก็คือการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุดชาปุยซากดในบุนเดสลีกาในฤดูกาลแรกไปถึง ยี่สิบ ประตูเป็นรองดาวซัลโวขณะที่ผลงานของดอร์ทมุนด์จบด้วยการเป็นรองแชมป์ด้วยการมี ห้าสิบสอง แต้มเท่ากับแชมป์อย่างสตุตการ์ดแพ้แค่ประตูได้เสียเท่านั้นครับฤดูกาลถัดมาครับทีมเสริมทัพจัดหนักให้กับฮิตเฟลเพราะเห็นว่าต้องการต่อยอดความสำเร็จเมื่อซีซั่นก่อนดอร์ทมุนด์ดึงเอาสองนักเตะเยอรมันที่ไปค้าแข้งในซีเรียอากลับมาครับมาติอัสซาเมอร์กลับมาจากอินเตอร์อีกคนก็คือสเตฟานลอยเตอร์ที่กลับมาจากยูเวนตุสแต่ผลลัพธ์กลับไม่ดีเท่าไหร่ดอร์ทมุนด์จบได้แค่อันดับที่สี่เท่านั้นฤดูกาลต่อมาครับปี เก้าสาม เก้าสี่ จิ๊กซอว์อีกหนึ่งชิ้นถูกเติมเข้ามาคาร์ลไฮลิดเล่ถูกดึงมาจากลาซิโอด้วยค่าตัวพอๆกับซัมเมอร์เขาจับคู่กับชาปุยซาได้อย่างรู้ใจทีมของฮิตเฟลค่อยเป็นรูปเป็นร่างเกมรับที่แข็งแกร่งเกมสวนกลับที่เป็นระบบการจบสกอร์ที่มีประสิทธิภาพแม้จะยังจบแค่ที่สี่เหมือนเดิมแต่สิ่งที่ทุกคนได้เห็นคือดอร์ทมุนด์มีผลงานที่คงเส้นคงวาจบที่แถวบนของตารางได้ตลอดพวกเขากลายเป็นทีมระดับท้าชิงไปแล้วจบฤดูกาล เก้าสี่ เก้าห้า จิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญอีกชิ้นนะครับก็ถูกเติมเข้ามาอันเดสโมเลอร์ศิษย์เก่าของดอร์ทมุนด์ย้ายกลับมาจากยูเวนตุสเขาคือ playmaker ชั้นดีทำให้การเคลื่อนบอลสู่แนวรุกในระบบของฮิตเฟลเป็นชิ้นเป็นอันและเด็ดขาดดอร์ทมุนด์นำในอันดับหนึ่งอยู่หลายนัดก็มาพลาดท่าตกไปอันดับที่สองในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนเขาจะทำแต้มขับเคี่ยวกับไวเดอร์เบเมนแชมป์เก่าเมื่อสองปีก่อนจนถึงนัดสุดท้ายแต้มก็ตามอยู่หนึ่งแต้มพวกเขาต้องชนะในเกมสุดท้ายที่เจอกับสิงห์เหนือฮัมบูร์กขณะที่เบเมนต้องไปเยือนบาเยิร์นมิวนิกแล้วมันก็เป็นไปได้ครับเบเมนแพ้ส่วนดอร์ทมุนด์ชนะได้ตามฟอร์มพวกเขาเฉือนเป็นแชมป์บุนเดสลีกาสมัยแรกหลังมีการรวมลีกเพียงแค่แต้มเดียวฮิตเฟลกลายเป็นกุนซือที่น่าจับตามองในทันทีเขาพาทีมเป็นแชมป์ได้หลังจากรั้งแชมป์มานานถึงสามสิบสองปีฤดูกาลถัดมาการเป็นแชมป์ถูกต่อยอดแนวรับถูกเสริมด้วยเยอร์เกนโคเลอร์ที่ดึงกลับมาจากยูเวนตุสคราวนี้ครับฮิตเฟลคว้าแชมป์ได้อย่างสุดเดือดด้วยการชนะอันดับสองบาเยิร์นมิวนิกถึงหกคะแนนเป็นแชมป์บุนเดสลีกาสองสมัยซ้อนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครั้งแรกของฮิตเฟลจบด้วยการตกรอบแปดทีมสุดท้ายแต่ทีมที่พวกเขาแพ้คืออาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมยุควัยรุ่นสร้างปาฏิหาริย์ที่เป็นแชมป์ในฤดูกาลนั้นปี เก้าหกเก้าเจ็ด ฮิตเฟลมุ่งมั่นอย่างที่สุดในเวทียุโรปเขาดึงตัวปาโบซูซ่ามาเสริมในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางเพราะต้องการพลังงานในแดนกลางและการถ่ายบอลที่ไหลลื่นขึ้นอีกหนึ่ง key man สำคัญครับที่ได้มาในซีซั่นนี้แบบฟรีๆคือพอลแลมเบิร์ตเขาเป็นมิดฟิลด์ตัวรับประเภทปิดทองหลังพระทำให้แผงกองกลางของเสือเหลืองนั้นสมบูรณ์แบบมากขึ้นขณะเดียวกันครับหนึ่งในปัจจัยสำคัญของความสำเร็จที่ฮิตเฟลทำมาก็คือการปรับซัมเมอร์จากกองกลางลงไปเล่นเป็นลิเบโรเขากลายเป็นหัวใจของการขึ้นเกมเกมรับที่แน่นขึ้นเกมรุกที่เติมส่วนที่ขาดเขามีการอ่านเกมที่ยอดเยี่ยมการตัดสินใจที่เฉียบขาดทำให้เขากลายเป็นคนบัญชาการในสนามได้ซึ่งมันคือส่วนสำคัญที่สุดของดอร์ทมุนด์ในยุคของท่านนายพลซึ่งการพัฒนาของซัมเมอร์คือแกนกลางของความสำเร็จเขาคือศูนย์รวมใจในสนามเพราะมิเชลซ็อกที่เป็นกัปตันทีมอายุมากแล้วและเป็นสำรองเสียมากกว่าทำให้การมีอยู่ของซัมเมอร์ช่วยกระตุ้นปัจจัยต่างๆในทีมเหมือนคนที่คอยหมุนให้ฟันเฟืองทุกตัวหมุนไปพร้อมๆกันส่งผลให้เครื่องจักรนี้ขับเคลื่อนออกไปแม้ว่าทีมจะแข็งแกร่งแต่ฟอร์มในลีกซีซั่นนี้ drop ลงไปครับพวกเขาจบแค่อันดับสามบอลถ้วยเดเบโพคาวก็ตกรอบแรกเหตุผลก็คือพวกเขาทุ่มโฟกัสทั้งหมดไปที่เวทียุโรปแบบเต็มตัวรอบแบ่งกลุ่มพวกเขาอยู่ในกลุ่ม B ร่วมกับแอตเลติโกมาดริดจากสเปนสเตอัวบูคาเรสต์จากโรมาเนียและวิเซลลอตจากโปแลนด์ซึ่งมันไม่ใช่งานยากเลยทุกเกมพวกเขาทำผลงานได้ตามเป้าและผ่านเข้ารอบไปพร้อมกับแอตมาดริดในรอบแปดทีมสุดท้ายพวกเขาต้องเจอกับโอแซจากฝรั่งเศสพวกเขากินขาดครับเกมในบ้านที่เยอรมันถล่มไปก่อนแล้ว สามหนึ่ง ก่อนจะไปเก็บเกมเยือนได้ หนึ่งศูนย์ ผ่านเข้ารอบไปแต่คู่ต่อสู้ในรอบรองชนะเลิศแข็งแกร่งทีเดียวครับเพราะนั่นคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมแชมป์จากอังกฤษแต่เกมรับของดอร์ทมุนด์เอาอยู่ฮิตเฟลวางระบบรับมือของลูกทีมเซอร์เลฟูสันไว้ได้อย่างยอดเยี่ยมเกมในบ้านพวกเขาชนะ หนึ่งศูนย์ ไปได้ตามเป้าขณะที่การไปเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดพวกเขานำเร็วจากลาสลิเคนดาวรุ่งของทีมตั้งแต่นาทีที่แปดจากนั้นก็แพ้เกมครับไปเก็บชัยชนะจากทีมที่เล่นในบ้านแข็งแกร่งที่สุดทีมหนึ่งในยุโรปเวลานั้นและเข้าชิงชนะเลิศคู่ชิงในปีนั้นคือยูเวนตุสที่คว่ำอาแจ็กซ์แชมป์เก่ามาในรอบรองชนะเลิศซึ่งมันคือการ replay นัดชิงชนะเลิศยูฟ่าคัพเมื่อปี หนึ่งเก้าเเก้าสาม ตอนนั้นดอร์ทมุนด์ที่ฮิตเฟลเป็นคนคุม แต่กุนซือจากยูเว่เปลี่ยนจากอิลแทบโจวานี่ตราปาโตนี่มาเป็นมาเซโลลิปปี้ที่ถือว่าแข็งไม่ต่างกัน นักเตะหลายคนยังอยู่ครับ สเตฟานโคส สเตฟานลอยเตอร์ สเตฟานชาพุยซา และมิเชลซ็อก คือนักเตะที่ยืนในฝั่งของดอร์ทมุนด์ในปี เก้าสิบสาม และยังเหลือรอดมาถึงปี เก้าสิบเจ็ด แต่ก็ยังมีเยอร์เกนโคเลอร์และอันเดรสโมเลอร์ที่ย้ายฝั่งจากยูเว่ในปี เก้าสิบสาม มาอยู่ดอร์ทมุนด์ในปี เก้าสิบเจ็ด ด้วย ใน สิบเอ็ด ตัวจริงของยูเวนตุสอาจจะมีแค่แองเจโลเปลูซี่ครับที่เป็นผู้รักษาประตูเท่านั้นที่เล่นทั้งในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม และปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด แผงแบ็กโฟร์มีเซโจปอลินีที่ยืนขวา มาร์คยูเรโนยืนซ้าย และมีชิโลเฟเรล่าและเปาโลมอนเตโลยืนคู่เซนเตอร์ กองกลางจัดเป็นเหลี่ยมเพชรมีดิดิเย่เดชองเป็นกลางรับ สอง คนตรงกลาง ขับเคลื่อนด้วยแองเจโล ดิลิฟวิโอและวลาดิเมียร์ยูโกวิช เพลย์เมเกอร์คือซิเนดีนซีดาน กองหน้าคู่เป็นคริสเตียนวิเอลี่กับอเลนบ็อกซิก ขณะที่ทางฝั่งเสือเหลืองมีสเตฟานโคส กองหลังเป็นเซนเตอร์ สอง คนครับ คือมาตินคีและเยอร์เกนโคเลอร์ แบ็กซ้ายเป็นยอร์กไฮลิส แบ็กขวาเป็นสเตฟานลอยเตอร์ และมีมาเซียสซัมเมอร์ยืนเป็นลิเบโรกองกลางเป็นเปาโลซูซาและพอลเลมเบิร์ต เพลย์เมเกอร์คืออันเดสโมเลอร์ และกองหน้าคู่ใช้สเตฟานชาพุยซาและคาวไฮลิดเล่ มันมีข้อได้เปรียบเล็กน้อยครับ เพราะสังเวียนนัดชิงชนะเลิศคือโอลิมเปียสตาดิโอนที่มิวนิกท่ามกลางคนดูกว่า ห้าหมื่นเก้าพัน คน ยูเวนตุสมีโอกาสทักทายก่อนจากการหลุดเข้าไปยิงของวิเอลี่แต่เข้าข้างตะข่ายครับ และกลายเป็นดอร์ทมุนด์ที่ได้ประตูนำจากลิดเล่เป็นบอลเตะมุมที่ถูกเคลียร์ออกมานอกกรอบเขตโทษ แต่บอลถูกผู้เล่นดอร์ทมุนด์หนุนกลับไปให้ลิดเล่ได้หวด เสือเหลืองขึ้นนำก่อนนาทีที่ ยี่สิบเก้า จากนั้นอีก ห้า นาทีครับดอร์ทมุนด์ได้เตะมุมอีก คราวนี้มอลเลอร์เปิดบอลดีเข้าหัวลิดเล่โคกจังๆ ทีมนำ สองศูนย์ จบครึ่งแรกเปิดมาครึ่งหลังยูเว่อยู่ไม่นิ่งครับต้องส่งอเล็กซานโดเดลปิเอโรลงมา แล้วก็เป็นนาเดลนี่แหละครับในวัยหนุ่มที่ยิงลูกไขว้แบบโคตรเหนือให้ยูเว่ไล่มา หนึ่งสอง แต่ใช่ว่ายูเวนตุสจะมีดาวรุ่งชั้นดีอยู่ฝั่งเดียวครับครึ่งหลังลาสลิเคนดาวรุ่งวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ลงมาในนาทีที่ เจ็ดสิบ และใช้เวลา ห้า วินาทีในสนามยิงให้ดอร์ทมุนด์จากลูกจ่ายสุดงามของโมเลอร์เขาพาบอลไปข้างหน้าก่อนจะเห็นว่าเปลูซี่ออกมาจากหน้าปากประตูมากเกินไป จึงชิปบอลจากนอกกรอบเขตโทษข้ามหัวผู้รักษาประตูไปซุกก้นตะข่ายหนีห่างไป สามหนึ่ง ก่อนจะหมดเวลาและเอาชนะไปด้วยสกอร์นั้นดอร์ทมุนด์คว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกสมัยแรกและสมัยเดียวจนถึงตอนนี้ครับหลังซีซั่นนั้นฮิตเฟลยังคุมทีมไปเป็นแชมป์สโมสรโลกได้อีกจากนั้นก็แยกทางกับดอร์ทมุนด์ไปคุมบาเยิร์นแล้วพาทีมคว้าแชมป์มากมายต่อที่นั่นดอร์ทมุนด์ชุดนั้นเกิดจากการเติมจิ๊กซอว์ทีละชิ้นจนกลายเป็นทีมที่สมบูรณ์แต่เมื่อมามองในปัจจุบันอาจจะต่างกับดอร์ทมุนด์ในตอนนี้ครับเกิดจากความร่วมแรงร่วมใจนักเตะที่มากประสบการณ์อย่างมาโก้รอยและมัดฮุมเมลพาทีมเข้ามาชิงชนะเลิศนี่คือการตามความฝันครั้งสุดท้ายพร้อมๆกับสปิริตอันแรงกล้าจากนักเตะรุ่นใหม่ๆทุกคนมีเป้าหมายเหมือนกันกับปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ที่มีการเป็นแชมป์ยุโรปพวกเขาสร้างปาฏิหาริย์เข้ามาเล่นนัดชิงชนะเลิศในฤดูกาลนี้ได้ขณะที่คู่แข่งคราวนี้คือของแข็งอย่างที่สุดเท่าที่รายการนี้จะมีให้นั่นก็คือแชมป์ สิบสี่ สมัยราชันชุดขาวเรอัลมาดริดที่เข้าชิงรายการนี้ สิบเจ็ด ครั้งแพ้แค่ สาม ครั้งเท่านั้นเทพีแห่งชัยชนะจะยิ้มให้ใครในวันนั้นเป็นเรื่องที่ไม่อาจตอบได้แต่มันจะเป็นค่ำคืนที่น่าจดจำของนักเตะทั้งสองฝั่งและแฟนบอลและเจอกันที่เวมบลีย์วันที่หนึ่งมิถุนายนนี้มันจะเป็นฟุตบอลแมตช์ที่เข้มข้นอย่างที่สุดอย่างแน่นอนครับขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบเพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอลวันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ